สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับ บ่าวนิล ลงพุงคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้บ่าวนิล ลงพุงกะ พาน้องซีน่านะครับเด้อน้องซีน่านะครับเนาะ มาทักทาย FC พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับเด้อน้องซีน่านะครับสวัสดีครับ น้องซีน่าเพิ่นตื่นแล้วนะครับเราหันวันนี้เพิ่นก็ได้หลับตาอีกเพิ่นอยากนอนเบิ่งมือเพิ่นครับ <laughs> ตาหักตาสั่งบ่พี่น้องตาหักตาสั่งบ่เนาะนะครับเนาะ บ่าวนิล ลงพุงกะ ขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อที่เขามาให้กำลังแรงใจน้องซีน่านะครับเด้อกับบ่าวนิล ลงพุงนะครับเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเด้อเขามาให้กำลังแรงใจบ่าวนิล ลงพุงพ่อลูกอ่อนนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวนิล ลงพุงกะ พาน้องซีน่ามาทักทาย FC ทุกท่านนะครับเด้อมี FC นะครับเนาะเพิ่นถามมาครับว่า ถ่ายคลิป สั้นๆมาให้เบิ่งนำแหน่น้องซีน่านะครับเนาะน้องซีน่าเด้อเพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดคิดถึงน้องซีน่านะครับเนาะบ่าวยิ้มครับยิ้มยิ้มบ่าวนิลกะ ถ่ายคลิปน้องซีน่าให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้เบิ่งแล้วนะครับเด้อคงสิหายคิดถึงนะครับเนาะหายคิดถึงน้องซีน่าด้วยนะครับ ฝากน้องซีน่าด้วยนะครับ พ่อแม่ทุกท่านนะครับฝากน้องซีน่าด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อนิล ลงพุง channel ด้วยนะครับน้องซีน่าค่ะ ตาหักตาซังพี่น้องเป็นตาหักตาซังเพิ่นยิ้มไหมเพิ่นยิ้ม <laughs> เพิ่นยิ้มนะครับเนาะเพิ่นยิ้มเพิ่นคือสิ ได้ยินพ่อนิลเว้านะครับเนาะเพิ่นเลยยิ้มนะครับเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ลูกสาวบ่าวนิลนะครับเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะนะครับเพิ่นมื่นตาแล้วครับเพิ่นมื่นตาเบิ่งแล้วนะครับเนาะ บ่าวนิลกะสิ ลงคลิปเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับเนาะว่าช่วงนี้เพิ่นน่ะเติบโตใหญ่ทำไหนบ่าวนิลกะสิให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามคลิปน้องซีน่านะครับเด้อนะครับเนาะคลิปของบ่าวนิล ลงพุงพ่อลูกอ่อนด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นด้วยนะครับเด้อนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวนิล ลงพุงกับน้องซีน่าก็ ขอลาไปก่อนนะครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจให้พ่อนิลบ่าวนิล ลงพุงกับน้องซีน่าด้วยนะครับวันนี้บ่าวนิล ลงพุงก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบบุญขอบคุณ